สบายดี มื้อนี้มาอยู่กับฟาร์มอีกเนาะ มื้อนี้ก็จิพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศของเรือนของฟาร์ม เรือนของฟาร์มจะเป็นเรือนไม้ ไม้ไผ่ นี่ นี่ นี่จะเป็นเรือนฟาร์มเนาะ เรือนฟาร์มกะมี อันนี้แม่นเรือนอยู่สวน อันนี้ก็จะเป็นรถของเรือนของครอบครัว เลี้ยวลงไปลุ่มก็จะเห็นทางรถ จะลงไปลุ่ม แล้วก็ถ่ายขึ้นมาเบิ่งว่ามันบรรยากาศมันเป็นแนวใดเนาะ สูงตำวาด นี่ก็จะเป็นทางรถไปทางภูเก้าหลัก อันนี้ไปทางภูเก้าหลัก ขึ้นไปทางเทิงภูเก้าหลัก ลงไปทางลุ่มจะเป็นไปหลวงพระบาง เราก็มาอยู่ ข้างๆก็แม่นไร่ข้าว ไร่ข้าวปนสาลี นี่เนาะ มาอยู่นี่ก็อยู่เป็นแบบเรือนหลังเดียว เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่เป็นสัตว์เลี้ยง นี่เป็นตูบขายสาลี แต่มื้อนี้เราบ่ได้ขายสาลี เรามาอยู่สวนนี้ก็ปลูกหมากไม้ทุกชนิด ต้นมะม่วงก็มี นี่ก็จะเป็นหน้าเรือน นี่ บรรยากาศหน้าเรือนนี่นะ ในห้องนอน ในห้องนอนก็สิเป็นแบบนี้ นี่เนาะ